อยากรู้ไหมว่าทำไมตำบลยางหักที่อยู่ในเขตพื้นป่ามรดกโลก และเป็นที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ผสมผสานชาวไทยแห่งนี้ เป็นที่ที่มีความสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ขึ้น
ปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะ หวานด้วยอร่อยด้วย
เราจะไปหาคำตอบกัน
เยใจยางหาเยอังจะซาเย
ตอนนี้เรากำลังจะไปตำบลยางหักครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีตำบลยางหักตั้งอยู่ในโซนพื้นที่มรดกโลกของกลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ทั้งหลายแหละครับมีผลไม้หลากหลายครับบริเวณแถบตำบลยางหักเป็นพื้นที่ของชนชาวกะเหรี่ยงมีคนไทยทยอยมาเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตอนนี้คนไทยอยู่เยอะกว่าชนชาติเดิมซึ่งที่เป็นกะเหรี่ยงครับ
พวกเราเป็นชาวกะเหรี่ยงโพรงอยู่นี่นานแล้วคือตั้งแต่เกิดแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่คงจะเป็น100 ปีแล้วล่ะกะเหรี่ยงอยู่ก่อนแต่งั้นก็คนไทยก็เข้ามากะเหรี่ยงน้อยลงคนไทยเยอะแต่ก็อยู่รวมกันได้แล้วก็มาอยู่ครั้งแรกคือกันดารเนาะไม่มีน้ำเท่าไรนอกจากอาศัยฝนอาศัยธรรมชาติอะทำไร่ข้าวพอแรงก็ไม่มีแล้วพอมีอ่างเก็บน้ำก็ปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีไปขายในตลาดด้วยน้ำนี่ขาดไม่ได้ข้าวในอดได้ 2-3 วันนะแต่น้ำนี่ไม่ได้นะสำคัญจริงๆอันนี้
ตำบลยางหักครับเป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ติดกับเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือผมนะครับเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เรื่องดินก็มีปลูกพืชผักได้น้ำจากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำโดยมีสำนักงานกปร.และกรมชลประทานร่วมกันพัฒนาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในเขตตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีมีทั้งหมด5อ่างที่มีหลายอ่างเพราะว่าลักษณะภูมิประเทศของที่นี่ไม่สามารถทำเป็นอ่างใหญ่ได้ก็เลยทำเป็นอ่างขนาดเล็กหลายๆจุดก็เลยทำได้หลายแห่งครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลุงถวันผู้ถวายฎีกาขอพระราชทานแหล่งน้ำในพื้นที่นี้กันครับ
ก่อนที่จะได้รับพระราชทานให้สร้างอ่างเก็บน้ำตัวนี้ชาวเขาจะทำไร่เลื่อนลอยแล้วก็คนไทยที่ตกค้างจากการทำเหมืองแร่แล้วไม่ได้กลับพื้นที่ก็มาอยู่นี่ก็อาศัยปลูกข้าวโพดปลูกฝ้ายฤดูแล้งก็เข้าป่าตัดไม้เอาลงไปขายข้างนอกในพื้นที่ตรงนี้ก็เริ่มแห้งแล้งแล้วมันก็วนอยู่อย่างนั้นทุกปีทุกปี ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระราชทานให้สร้างอ่างเก็บน้ำตัวนี้จนถึงวันนี้ความเปลี่ยนแปลงของชาวบ้านซึ่งเคยไปอยู่ในป่าก็หันกลับลงมาชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีมีอาชีพความสามัคคีก็เกิดขึ้นในชุมชนนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณกับชาวตำบลยางหักเป็นอย่างยิ่งที่พระองค์ท่านเล็งเห็น
ตอนนี้มีน้ำแล้วมาปลูกอะไรบ้างครับ
เริ่มที่แรกเขาก็ปลูกผักสวนครัวพวกพริกปลูกมะเขือแล้วก็แซมด้วยผลไม้แล้วพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีทุกอย่าง
ตำบลยางหักก็คือเป็นครัวของราชบุรีเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
เป็นครัวจังหวัดเลยเป็นครัวคนกรุงเทพด้วยเหมือนค่อนประเทศ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ของเจริญพลครับหนึ่งในสวนผลไม้ที่ปลูกอะไรก็ขึ้นอ้าวสวัสดีครับป้าพล
จ้าสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังดูกระท้อนอยู่จ้า
อันนี้จะเก็บได้เมื่อไหร่ครับ
เนี่ยจะเก็บได้บ้างแล้ว 2-3 วันนี้แหละ
ลองชิมได้ไหมครับ
ได้เลย เนื้อดีเห็นไหม
หวานครับหวานสมชื่อจริงๆครับ มาลองชิมกันได้นะครับกระท้อนไร่เจริญพลครับหวานอร่อยจริงๆครับ
สมัยก่อนที่ไทยประจันเนี่ยมันเป็นที่แห้งแล้งต้องไปทำไร่ก็ถ้าฝนตกก็ได้ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่ได้พอมีน้ำประชาชนในหมู่บ้านก็เริ่มดีแล้วถ้าไม่ได้ในหลวงรัชกาลที่ 10 ชาวบ้านไทยประจันก็ยากจนอย่างเดิมต้องไปทำงานนอกหมู่บ้าน
มาซื้อกันจนหมดสวนนะครับอันนี้ลูกสุดท้ายครับ
หวานมันร่อนอร่อยที่สุดในโลก
สกายฮิลก็จะเป็นโฮมสเตย์แล้วก็คาเฟ่เมนูในร้านเราก็จะเป็นสับปะรดอะเพราะสับปะรดเนี่ยจะมีเกือบทั้งปีทุเรียนเราก็จะเอามาเป็นแกงส้มทุเรียน แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวได้มาชิมของดีส่งเสริมให้ชาวสวนในชุมชนในตำบลเนี่ยได้มีรายได้ครับ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันก็ลำบากทุกครัวเรือนฮะ ขอขอบคุณพระองค์ท่านที่เล็งเห็นความสำคัญน้ำนี่มันคือปัจจัยหลัก
โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ตำบลยางหักได้ปลูกความสุขที่ยั่งยืนให้แก่ชาวตำบลยางหักได้อย่างแท้จริง
ถ้าไม่มีโครงการพระองค์ท่านมาช่วยก็คงไม่สมบูรณ์ขนาดนี้
ประชาชนก็ได้อยู่ดีมีสุขก็เพราะพระองค์ท่าน
ก็จะช่วยกันดูแลเรื่องคนตัดไม้เพื่อรักษาผืนป่าให้มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะไม่ให้เขาไปทำลาย
มาเที่ยวยางหักราชบุรีกันเยอะๆนะคะ